เงื่อนไขการทำงาน เมื่อนำวัตถุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพาน หลอด พี แอล หนึ่ง ทำงาน สอง กด พี บี หนึ่ง ทำให้สายพานนำวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย สาม วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงตำแหน่งซ้ายสุด หลอด พี แอล สอง ทำงาน หยุดการทำงาน สาม วินาที แสดงจำนวนหนึ่งรอบที่ เอช เอ็ม ไอ ซี ศูนย์ สี่ เมื่อหยุดการทำงานครบตามเวลา วัตถุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด จบการทำงานหนึ่งรอบ ห้า
อะไรนะ
วัตถุเคลื่อน
ยังไงนะ
จำนวนสี่รอบ หลอด พี แอล สาม ทำงาน
ไม่รู้อะ
หยุดการทำงาน
ที่มันทำอะไรกูไม่รู้
หก กด พี บีสอง
คือว่ากูรันแล้ว
หยุดการทำงานของ
กูรันปุ๊บ
เวเยอร์
กด
วัตถุเคลื่อนที่กลับตำแหน่งขวาสุด
พี บี หนึ่งแล้วมันก็ไปซ้ายพอนับหนึ่งปุ๊บมันก็หยุดมันก็ไม่กลับ
การนับจำนวนแสดงค่าเป็นศูนย์
อืม เพราะอะไรวะ
อ่า
ฮะ กูใช้นี่ถูกป่ะ กูใช้ถูกอันไหมเนี่ย ใช้อันเนี้ย ผิดอันเหรอ
เราไม่ต้องอธิบายตรงนี้หรอวะ
อืม
อันนี้เป็นนี่ถ้า พี แอล ซี แล้วอะไรกูก็ใช้มันใช้ไม่ได้ ที่มันจะเป็นอีกอันนึงอะอีกอย่างนึงอะเป็นหน้าเนี้ยนะ เป็นเรียง
รอบที่สี่มาทางซ้าย ไฟ พี แอล สาม ยังไม่ติด ทางขวาไฟ พี แอล สาม ติด กด พี บี สอง ไฟ พี แอล สาม ดับ ไฟ พี แอล หนึ่ง ติด ลองกดใหม่ แล้วก็กด
กดละ
กดอันนี้
เนี่ย
แล้วก็เออ แล้วก็กดกลับเลย
คือไงคืนนี้เหรอใช่ป่าวะ
แล้วก็กด จะหยุดทำงาน จะไม่ทำงานต่อครับ ขอบคุณครับ